ในปัจจุบันครับการ live streaming ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือ YouTube เองก็ดีครับ ถ้าเราอยากได้คุณภาพของไฟล์วิดีโอที่ดีขึ้นเนี่ยแน่นอนครับ เราต้องทำงานผ่านกล้องดิจิตอลแล้วปัญหาต่อมาเนี่ยก็จะเจอว่าต้องตั้งค่ายังไงล่ะ วันนี้ครับเราจะไปดูวิธีการตั้งค่าทั้งหมดกัน ครับก็วันนี้นะครับผมอยู่กับกล้องตัวนี้ครับ EM1 Mark II แล้วก็เลนส์ 12-40 mm f 2.8 Pro นะครับ เรามาเริ่มกันที่โหมดที่เราเลือกใช้งานครับสำหรับผมเนี่ยผมแนะนำให้ใช้ที่โหมด Video Manual ครับ เพราะว่าเราจะได้คุมในเรื่องของ Speed Shutter ได้เอง คุมค่า F ได้เอง คุม ISO ได้เอง เข้าไปที่ Video Menu ครับ แล้วก็เลือกที่โหมด Setting ครับ ในโหมดเนี่ยให้เราเลือกเป็น M ครับ หลังจากที่เราตั้งค่าเป็นโหมด M แล้วครับ Speed Shutter ที่แนะนำเนี่ยเราควรจะใช้คูณ 2 ของค่า frame rate ที่เราตั้งครับ สมมุติเราตั้ง frame rate ไว้ที่ 25 เฟรมหรือ 30 เฟรม Speed Shutter ที่เราควรใช้เนี่ยก็ควรจะเป็น1/50 หรือ 1/60 นะครับ เพื่อที่เราจะได้ครับ movement ที่เป็นธรรมชาตินะครับ แล้วก็การดูที่สบายตาขึ้นครับ ในส่วนของค่า f นะครับ ผมก็จะเปิดที่กว้างสุดของเลนส์ที่สามารถทำได้ครับ อย่างเลนส์ที่ผมถืออยู่เนี่ยเป็น 12-40 mm f 2.8 ครับ ผมก็จะเปิดไว้กว้างสุดที่ f 2.8 เลย เพื่อที่จะได้ละลายฉากหลังนะครับ มันจะได้ดูไม่รกจนเกินไปนะครับ เราจะได้ดูเด่นขึ้นมาจาก background นะครับ แล้วก็ในส่วนของ ISO ครับ เราก็เอาไว้ใช้ในการคุมความมืดความสว่างนะครับ จากแสงในห้องของเราเนี่ยว่าแสงในห้องของเรามันมืดมันสว่างมากน้อยแค่ไหนครับ เราก็ใช้ ISO ในการ control ได้เลยนะครับ ในส่วนของเทคนิคที่2นะครับ เราจะมาดูในเรื่องของสี เราอยากได้โทนสีแบบไหนนะครับ โดยการเราจะคุมสีผ่าน White Balance ครับ ในส่วนของ White Balance นะครับ ผมไม่แนะนำให้ตั้งค่าเป็น White Balance Auto นะครับ เนื่องจากกล้องมันจะมีการทำงานตลอดครับทำให้สีของภาพโดยรวมเนี่ยมันอาจจะวูบวาบได้หากกล้องมันไปจับเจออะไรนะฮะ White Balance ที่ผมแนะนำให้ใช้เนี่ยเราควรจะใช้เป็น Custom White Balance หรือ CWB นะครับ ในส่วนของตัว White Balance เนี่ยเราสามารถเข้าไปตั้งค่าครับ โดยการกดโอเคไปที่ Super Control นะครับ เลือก White Balance ครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายเลยฮะที่จะเขียนว่า CWB หรือ Custom White Balance นั่นเองครับ ให้เรากด Info 1 ครั้งครับ เราสามารถคุมโทนในห้องครับผ่านการตั้ง Custom White Balance ได้เลยนะฮะโดยค่า Standard ของสีที่ผมตั้งเนี่ยแล้วผมไม่อยากให้สีมันเพี้ยนหรือผมก็จะตั้ง Custom White Balance ไว้ที่ 5,000 ถึง 5,400 ขึ้นอยู่กับสภาวะแสงในห้องนั้นๆด้วยนะครับหรือถ้าใครอยากได้โทนแบบไหนก็สามารถลองปรับตั้งค่าได้เลยนะครับ สำหรับเทคนิคที่3ครับในเรื่องของระบบโฟกัสครับการคุมโฟกัสของกล้องเนี่ยโดยปกติครับที่ไปใช้เนี่ยไปก็จะใช้การเลือก point focus เป็นจุดเดียวครับเราสามารถเลือกจุดโฟกัสให้ตรงที่หน้าเราได้เลยนะครับแล้วก็ในเรื่องของระบบโฟกัสนะครับส่วนตัวที่ไปใช้ครับไปจะใช้เป็น CAF บวก TR ครับก็คือให้มัน continue auto focus ตลอดครับแล้วก็ให้มัน track ที่หน้าเราด้วยนะครับแล้วก็ในเรื่องของ Face Priority ครับเราจะเลือกเป็นเปิดไว้เฉยๆก็ได้หรือเราจะเปิดให้มันโฟกัสที่ตาเราด้วยก็ได้ครับ เทคนิคที่ 4 ครับในเรื่องของการตั้งค่า Clean HDMI ครับแน่นอนครับเวลาเราจะ livestream เนี่ยเราไม่ต้องการเมนูหรือ info บนกล้องให้มันโชว์บน livestream ของเราอยู่แล้วครับเราสามารถตั้งค่าเป็น Clean HDMI ได้ครับบนตัวกล้องของ Olympus นะครับโดยการเข้าไปที่ Video Menu ครับ หลังจากที่เราเข้าไปที่ Video Menu แล้วครับให้เราเลือกที่ HDMI Output ครับหลังจากเข้าไปแล้วครับเราจะเจอ Output Mode ครับให้เราเลือก Output Mode เนี่ยเป็น Record Mode ครับ แค่นี้ครับเราก็จะได้ Clean HDMI แล้วครับเวลาเรา livestream หรือเรา cast เกมต่างๆครับตัวจอที่เห็นเนี่ยมันก็จะโชว์แต่วิดีโอที่เราต้องการโชว์ครับมันจะไม่มีข้อมูลอะไรขึ้นมาเลย ครับสำหรับเทคนิคสุดท้ายนะครับเราจะมาดูกันในเรื่องของเสียง โดยปกติแล้วเนี่ยเวลาที่เราต่อไมค์ผ่านกล้องเนี่ย เราสามารถคุมในเรื่องของระดับความดังของเสียงได้ครับผ่านเมนูของตัวกล้องได้เลยครับโดยการเข้าไปที่เมนูครับ ในเมนูเนี่ยมันจะมีในเรื่องของวิดีโอเมนูนะครับ เลือกที่ Movie แล้วก็เป็นสัญลักษณ์รูปไมค์ครับ เลือกที่ On ครับกดขวาเข้าไปได้เลยฮะ ในเมนูที่ชื่อว่า Record Volume เนี่ยพอเรากดขวาเข้ามาแล้วเนี่ยเราจะเจอในส่วนของ Built-in Mic กับไมค์ที่เราต่อเพิ่มนะครับเราก็เลือกเซตในเรื่องของไมค์ที่ต่อเพิ่มครับ ในไมค์ที่เราต่อเพิ่มเนี่ยเราสามารถปรับระดับความดังหรือความเบาได้ครับเราก็ลองพูดลอง test นะครับและเราก็ดูจากสเกลด้านล่างครับว่าเสียงดังที่สุดที่เราพูดเนี่ยมันเกินขีดแดงหรือเข้าไปแตะขีดแดงเยอะไหมหรือแตะตลอดเวลาไหมก็สรุปนะครับสำหรับ 5 เทคนิคในการตั้งค่ากล้อง Olympus นะครับก่อนไลฟ์เนี่ย 1. ตั้งค่าเป็น Video Manual ครับ 2. คุมในเรื่องโทนสีของกล้องผ่าน White Balance ครับ 3. การเลือกระบบโฟกัสของกล้องครับ 4. การตั้งค่าเป็น Clean HDMI ครับแล้วก็ข้อสุดท้ายครับข้อที่ 5 การคุมระดับความดังของเสียงนะครับก็สำหรับใครที่เห็นว่าคลิปนี้นะครับมีประโยชน์ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับสำหรับวันนี้ครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ